สวัสดีครับกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวนะครับวันนี้อาร์มมีเมนูอาหารอร่อยๆมาฝากกันอีกแล้วครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับพวกติ่มซำขนมจีบซาลาเปาอย่างเงี้ยครับต้องไม่พลาดเมนูนี้เพราะวันนี้อาร์มจะทำขนมจีบหมูนะครับโดยใช้ไมโครเวฟซึ่งง่ายๆสไตล์ของอาร์มเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมเมนูขนมจีบหมูสูตรไมโครเวฟนะครับอย่างแรกเลยแผ่นเกี๊ยวครับอันนี้เขาจะเรียกว่าแผ่นเกี๊ยวหยกนะครับหรือว่าจะเลือกใช้เป็นแผ่นเกี๊ยวธรรมดาที่เป็นสีเหลืองก็ได้นะครับ เนื้อหมูครับวันนี้อาร์มเลือกใช้เนื้อหมูที่มี มันติดนิดนึงนะครับเนื้อหมูเราจะได้แบบมีความนุ่มมากยิ่งขึ้น มันหมูครับเพิ่มความนุ่มให้กับตัวขนมจีบด้วยมันหมูนะครับอันนี้อาร์ม สับหยาบๆนะครับแล้วก็นวดให้พอเป็นเนื้อสัมผัสที่แบบเนียนๆนะครับอย่างนี้เลย กระเทียมสับครับ รากผักชีสับ แป้งข้าวโพด พริกไทยขาวป่น น้ำตาลทราย น้ำมันงา ซอสปรุงอาหาร และสุดท้ายไข่เค็มนะครับอันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นไข่แดงเค็มนั่นเอง สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะครับ โอเคครับถึงเวลามาทำขนมจีบหมูกันแล้วนะครับเริ่มจากใส่ตัวส่วนผสมก่อนที่เป็นของเหลวนะครับ แล้วจะหยิบหมูทำไมเมื่อกี้อ่ะ ซอสปรุงอาหารนะครับตามด้วยพริกไทย น้ำตาลทรายครับ ตามด้วยน้ำมันงาเพิ่มกลิ่นหอมกันเล็กน้อย รากผักชีนะครับสับหรือใครที่อยากจะให้เป็นเนื้อเนี่ยละเอียดไปเลยก็ใช้ครกตำได้นะครับ รวมไปถึงกระเทียมด้วยนะครับอยากให้ละเอียดใช้ครก แต่วันนี้อามสับนะฮะให้ละเอียด โอเคพอส่วนผสมทุกอย่าง ใส่ลงไปแล้วคนเล็กน้อยนะครับ คนพอให้เข้ากัน ตามด้วย มันหมูครับตัวนี้ทำให้ นุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เนื้อหมูครับ โอเค สำหรับขั้นตอนนี้นะครับอามจะใช้ ถุงมือ ในการ ผสมส่วนผสมให้เข้ากัน ขอชุบน้ำนิดนึงครับ ว่าตอนแรกนี่เขาจะเหนียวมาก โอเค ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็เช็คครับว่าส่วนผสมของเราเนี่ย เหลวไปหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่าเจอส่วนผสมที่มันเหลวมากนะครับคือน้ำในหมูเนี่ยออกมา เราสามารถเติมแป้งข้าวโพดลงไปได้นะครับซึ่งวันนี้ดูสีท่าแล้วว่าน่าจะเหลวนะฮะ เราจะเติมแป้งข้าวโพดลงไปเล็กน้อย ใส่แป้งข้าวโพดลงไป ใส่น้อยๆก่อนนะครับ นิ้วกวาด ให้ส่วนผสม เข้ากัน กลิ่นน้ำมันงานี่หอมมากเลยครับคุณผู้ชม รวมไปถึงพวกพริกไทยอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้ ไส้ของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มจะนวดส่วนผสมนะครับให้เหนียวสักครู่ก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็จะไปห่อตัว ขนมจีบกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ส่วนผสมของตัวไส้นะครับพร้อมเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนอื่นมีเทคนิคในการ เก็บตัว แผ่นเกี๊ยวนะครับเพื่อไม่ให้แห้งจนเกินไปเราเตรียมผ้าขาวบางนะครับชุบน้ำพอหมาดๆจากนั้นก็คลุมนะครับแผ่นเกี๊ยวก่อนถ้าเรายังไม่ใช้ก็คลุมไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แผ่นเกี๊ยวของเราเนี่ยแห้งได้ มีอีกหนึ่งอย่างครับที่อาร์มจะมาบอกกันวันนี้ก็คือไข่แดงเค็มนะครับอันนี้เป็นไข่เค็มที่มันต้มสุกแล้วครับเราก็แกะเอาเฉพาะไข่แดงออกมานะฮะเราจะตกแต่งขนมจีบหมูของเราด้วยไข่แดงเค็มนะครับ ด้วยการปั้น ไข่แดงเนี่ยให้เป็นก้อนกลมๆเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าจะได้สองมือ ถนัดถนัด นี่ทำให้เป็นยาวๆอย่างนี้ก่อนจากนั้นก็ หยิบออกมาปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากครับแบบนี้ นี่เอาไว้ตกแต่งหน้าตอนที่เราใส่ไส้ตัวขนมจีบเสร็จแล้วนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตามชอบเลย ถ้าเป็นลูกเล็กๆก็ น่าทานขึ้นนะครับอีกอย่างตัวไข่แดงนี่ก็จะช่วยชูรสให้กับตัว ขนมจีบของเราด้วยนะครับ โอเค ไม่เอาอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะฮะ โอเค อันนี้รวมกันเลยก็ดีกว่า ถ้าแบ่งแล้วมันดูเล็กไป เนี่ยได้แล้วครับเดี๋ยวอามจะพัก ตัว ไข่แดงเค็มไว้ก่อนนะครับเรามาดูที่แผ่นเกี๊ยวดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะมาห่อกันนะครับเราจะ นำแป้งมาตัด ซึ่งวิธีการตัดนั้นนะครับเราจะตัด มุมทั้ง4ออกนะครับ แบบนี้ วันนี้แผ่นเกี๊ยวหยกของเราค่อนข้างสีเขียวสวยงามเชียวนะฮะ ประมาณนี้อ่ะ วิธีการห่อก็สำหรับมือใหม่ก็ใช้ วางบนมือนี่แหละครับ แล้วก็วางไส้ จากนั้น ก็จีบตรงมุม แบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะกดหน้าเขานิดนึง นี่แบบนี้ครับ กดให้แน่นๆ จีบแล้วก็เก็บ ตรงที่เราจีบให้หมดเลย แล้วก็วางไข่แดง ลงไปด้านบนแบบนี้นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ เคย ทำขนมจีบมาก่อนนะครับอาจจะเจอเทคนิคแบบนี้นะครับใช้ทำมือแบบนี้นะครับ แล้วก็กดแผ่นเกี๊ยวลงไป แล้วก็ตักไส้นะครับ เทคนิคนี้เพื่อนอาร์มสอนมานะฮะ ใส่ลงไปตรงกลาง ดันลงไปให้แน่น แล้วเราก็ ใช้ อุ้งมือจีบแบบนี้นะครับ มันก็จะพอดีของมัน นี่ วางด้วยไข่แดงตุ้งตุ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอาร์มจะทำให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปนึ่งกันครับ ครับถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับเราจะนำขนมจีบเราไปนึ่งนะฮะ นี่หน้าตาของขนมจีบหมูของเรานะครับเรียงใส่ลงใน steam box ของเราเลยนะครับอันนี้ก็หาซื้อได้ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีเนาะ หาซื้อง่ายนะครับของพวกนี้ อะไรที่สะดวกสบายนะครับในซูเปอร์มาร์เก็ตมักจะมีคุณผู้ชม ขาดอีก2อันเอาแค่นี้ก็ได้ เทคนิคอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะทำให้ตัวแผ่นเกี๊ยวของเราเนี่ยไม่แห้งนะครับเราจะเอาน้ำเนี่ยทาไปรอบๆของตัว แผ่นเกี๊ยวเลยนะครับ ชุ่มฉ่ำไม่เป็นไรนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวไปโดนไอ้น้ำนะครับที่เราใส่ไปข้างล่างตัว ตะแกรงนี้นะฮะ อยู่ข้างล่าง ทาให้ทั่วเลย สีสันน่ารับประทานเนาะ ตัวแผ่นเขาเรียกนะแผ่นเกี๊ยวหยก ดีอ่ะสวย นะฮะ ทาลงไป ให้ทั่วๆ นี่ พอครบอย่างนี้แล้วนะครับ ตั้งฐานให้มั่นคงอย่าหล่นลงไปนะลูก อ่ะปิดฝาจากนั้นนะครับก็นำเข้าไมโครเวฟประมาณ 2-3 นาทีใช้ไฟแรงได้เลยนะครับไอ้น้ำจะทำให้ตัวขนมจีบของเราสุกดีเดี๋ยวเรากลับมาพบกับขนมจีบที่สุกแล้วกันครับ โอเคครับครบ3นาทีแล้วนะครับเรามาดูหน้าตาของขนมจีบเราดีกว่านี่ สุกแบบนี้นะครับ ไข่แดงก็แบบเหมือนแบบยางมะตูมเบาๆนะฮะบนขนมจีบของเรา เดี๋ยวอาร์มจะยกมาวางฝั่งนี้ก่อน วันนี้ขอเสิร์ฟเป็นอยู่ในเข่งนะครับ แบบเข่งไม้ไผ่อย่างนี้สวยๆนะฮะ เราก็จะคีบขนมจีบนะครับ มาวางบนจาน ที่อยู่ในเข่งอีกที 3 ชิ้นก็เพียงพอแล้วนะครับ ยังกับอยู่ในภัตตาคารอาหารจีนเนี่ยคุณผู้ชม สีสันสวย ตัดกันมากอ่ะเพิ่มความหอมเล็กน้อยครับ ด้วยน้ำมันงานะฮะ ทาไปเบาๆบางๆ อย่าเยอะมากเดี๋ยวเลี่ยน กินคู่กับจิ๊กโฉโอ้โห คุณพระคุณเจ้า เป๊ะนะฮะ อร่อยเลยครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูขนมจีบหมูนะครับ ตกแต่งด้วยไข่เค็มเป็นก้อนกลมๆ น่ารักน่ารักนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนผสมนะครับของเมนูขนมจีบหมูสับนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ